ฝ่ายพยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการขยายพรบการอุ้มหายครับอันนี้จะมีการชี้แจงว่ายังไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้เรื่องนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้คัดค้านนะฮะเรายินดีทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่า กระบวนการของกฎหมายเนี่ยให้เวลาน้อยมากในการที่จะมีผลบังคับใช้เราเกรงว่า มันจะเกิดความเสียหายในบางประเด็นเพราะว่า ผู้จับกุมเนี่ยมีหลายหน่วยและโดยหน่วยหลักคือตำรวจเนี่ยเราไม่ อยากให้ทำนะเราอยากทำแต่ว่าการอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ กฎหมายเนี่ยจะบอกว่าการ จับกุมผู้ต้องหาต่างๆเนี่ยต้อง อยู่ในมีบันทึกภาพและเสียงตลอดแต่ว่าพอกฎหมายออกมาปุ๊บนะครับ เราต้องรีบดำเนินการในรถควบคุมผู้ต้องหาก็ดีห้องร้อยเวรห้องต่างๆต้องมี วิดีโอและพร้อมบันทึกภาพและเสียงเวลาผู้ต้องหาเนี่ยเดินทางไปไกลๆเราก็ต้องมีกล้องตลอดเวลาซึ่ง มันการจัดซื้อจัดจ้างในระบบของราชการมันไม่ใช่วันเดียวได้นะฮะมันต้องมีขั้นตอนต้องของงบประมาณตอนนี้เรารีบของงบกลางไปแล้วนะครับขั้นตอนต่างๆเนี่ยแล้วก็หน่วยต่างๆเนี่ยเราต้องแจ้งอัยการยังไงแจ้งนายอำเภอยังไงเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับเดี๋ยวเกิดทำโดยเร่งด่วนมันเกิดความเสียหายเราก็ในฐานะของผู้ปฏิบัติเนี่ย เราก็ ขอเสนอว่าขอขยายเวลาไปนิดนึงแค่นั้นเองไม่ได้มีการต้องการยกเลิกอะไรนะครับเข้าขยายเวลาให้มีความพร้อมถ้าไม่มีความพร้อมอาจจะมีคนที่ทำผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเลยนะ
อย่างพรรคฝ่าย
เราทำด้วยเจตนาดีนะครับอยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจผู้ปฏิบัติด้วยไม่ใช่ว่าออกอะไรมาแล้วก็ไม่ได้ให้ผู้ปฏิบัติได้มีความพร้อมอุปกรณ์ยังไม่พร้อมเลยนะครับ เพราะใช้กับคนหมู่มากนะครับ มันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บจะทำว่าวันพรุ่งนี้จะทำแล้วมันไม่ทันนะฮะมันต้องซื้ออุปกรณ์แล้วของราชการไม่ใช่ว่าจะเงินส่วนตัวซื้อได้นะฮะมันต้องไปของงบก็ต้องจัดหาอีกนะฮะมันต้องใช้เวลานะครับ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะฮะเราต้องเตรียมความพร้อมในการซักซ้อมการปฏิบัติด้วยเพราะว่าปฏิบัติผิดกฎหมายก็มันก็จะเดือดร้อนผู้ปฏิบัตินะฮะและอีกหน่อยก็จะมีคนจับกุมพอไม่จับกุมคนทำผิดก็เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ
กรอบระยะเวลาในการดำเนินการหลังจากนี้เรามากน้อย
เราก็ขอขยายเวลาไปแต่ว่าขอให้มีความพร้อมขอให้อุปกรณ์พร้อมขอให้มีการนัดซักซ้อมมาด้วยนะครับ ให้กระทรวงยุติธรรมนัดซักซ้อมว่าหน่วยนี้จะทำยังไงอัยการจะทำยังไงนายอำเภอจะทำยังไงนะครับแจ้งกันยังไงนะครับยังมีการ เรียกประชุมซักซ้อมกันชัดเจนเลยแล้วก็จะบังคับใช้กุมภาไม่ทันแล้วนะฮะ
อย่างพรรคฝ่ายค้านพยายามเล่นว่าทางขัดกับทางที่รองโจ๊กเคยมีการพูดก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับเพราะว่าทางรองโจ๊กก็บอก
อันนี้ผมไม่ได้ทราบรายละเอียดแต่ว่าผมในฐานะหัวหน้าหน่วยเนี่ยผมจะดูความพร้อมนะครับเพราะว่าต่างๆเนี่ยกฎหมายออกมาเราก็ไม่ได้ อยากจะฝ่าฝืนอะไรนะเพียงแต่ว่าต้องการให้มีความพร้อมแค่นั้นเองนะครับถ้าไม่พร้อมเกิดมาแล้วเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นใครจะมีใครรับผิดชอบนะครับ ขอบคุณครับ